เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลดีเพื่อนชาวกีฬาเบสทุกคนนะผมวันนี้นะครับก็พบกับเล่นก่อนปรับซีรีส์กันนะผมก็เล่นก่อนปรับใน อี พี นี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นตัวของน้องไดโนดอกไม้น้ำนะผมเป็นคุกกี้เก่าตัวเดียวที่ได้รับการยืนยันแล้วนะว่าจะ buff ใน patch หน้านะผมมาพร้อมกับ skin ระดับ epic ใหม่เนาะซึ่งก็น่าจะเป็น skin ที่เปิดให้แลกในร้านค้าตัวของร้านค้าอัญมณีนะผมก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะผมถ้าใครได้ดูคลิป preview เนาะก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวเดียวเลยที่ยืนยันแล้วว่าจะ buff ใน patch หน้าซึ่งถ้าสมมติว่ามีตัวอื่น buff มาแล้วผมไม่ได้เล่นในคลิปนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะผมเพราะว่าคลิป preview เขาไม่บอก <laughs> ว่ามันจะมี buff ตัวอื่นหรือเปล่าแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็คือเห็นแค่น้องไดโนตัวเดียวนะผมซึ่งถามว่ามันมีสิทธิ์ buff ตัวอื่นเพิ่มมาไหมก็มีสิทธิ์นะผมเพราะว่ามันก็มีหลายๆครั้งเหมือนกันที่ก็ไม่ได้บอกในคลิป preview แต่มันก็ buff มาอะไรอย่างนี้นะผม ก็ถือว่าอ่ะละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันถ้าเกิดสมมุติว่า buff พรุ่งนี้มีตัวอื่นที่ไม่ใช่นอกจากไดโน buff มาอีกอะไรเงี้ยก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าเพราะไม่รู้ว่ามันจะมีตัวไหน buff มาหรือเปล่านั่นเองนะผมโอเคก็น้องไดโนดอกไม้น้ำเนี่ยผมจะเอามาเล่นทั้งสามด่านให้ดูเลยเพราะว่าเราเล่นแค่ตัวเดียวไงในรอบนี้นะผมถือว่าเป็นเล่นก่อนปรับที่น้องได้ skin ยาวๆเลยนะปกติต้นเดือนมันต้องมี skin เยอะกว่านี้ไงแต่เหมือนเพราะว่าเดือนนี้เขาเอา skin ไปลงกับ Legendary ด้วยไงอืมเพราะเดี๋ยวน่าจะมีล็อบบี้ของสับปะรดกับแก้วมังกรมาช่วงอ่าอัปเดตพรุ่งนี้ด้วยนะผมก็น้องไดโนดอกไม้น้ำเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอาจริงๆน้องก็ยังอยู่ใน meta ลับๆมาตลอดนะคือเป็นตัวที่ไม่เคยหลุด meta เลยนะเอาจริงๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช่ตัวที่น่าปั้นขนาดนั้นด้วยความที่น้องเนี่ยเล่นเป็นสายสแปมเยลลี่นะคือความสามารถของน้องอย่างที่เห็นว่ามันเสกเยลลี่ได้เยอะจากความสามารถในการใช้ skill ของน้องเนาะ ทำให้ตัวน้องเนี่ยค่อนข้างเล่นเป็นสายสแปมเยลลี่ได้ค่อนข้างเก่งมากนะผมน้องเนี่ยเราเลยจะได้ค่อนข้างได้เห็นบ่อยๆในการเล่น Breakout ในปัจจุบันเนี่ยถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้อยู่นะในการเล่นในเบรกสนามประลองมังกรเนี่ยก็ยังมีช่วงที่ได้ใช้น้องกันอยู่เลยนะผมเรียกได้ว่าเป็นตัวที่อย่างที่บอกไปไม่เคยตก meta เลย <laughs> เอาจริงๆไม่เคยตก meta เลยอยู่ใน meta มาตลอดแค่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากหลักๆจะเด่นในเรื่องของ Breakout มากกว่าชิงถ้วยเนี่ยก็มีโผล่มาบ้างช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโหดแต่พอมันเริ่มมีด่านที่เข้ามา support มันก็เริ่มดูดีขึ้นและยิ่งมีสมบัติฝนดาวตกเนี่ยอะช่วงที่สมบัติฝนดาวตกเข้ามาใหม่ๆทุกคนก็จะรู้กันว่าน้องอะ combo กับฝนดาวตกได้ค่อนข้างดีมากนะผมมันทำให้เซตทำแต้มของน้องอะค่อนข้างกลับเข้ามาแต่ว่าน้องก็กลับมาโดดเด่นในฐานะผลัดสองซะมากกว่านะผมเซตผลัดแรกของน้องเนี่ยแต้มไม่ได้เยอะมากแต่พอเล่นเป็นผลัดสองให้กับเซตสมบัติดาวตกก็คือทำแต้มได้ค่อนข้างดีเนาะโอเคสำหรับจังหวะผลัดแรกของน้องเนี่ยเราจะเป็นจังหวะเก็บเลือดสามขวดแต่ว่าเลือดมันจะค่อนข้างเหลือนะผมดังนั้นผมจะลงหลุมไปหนึ่งทีเนาะเดี๋ยวผมจะไปลงหลุมข้างหน้านะผมเนี่ยตรงเนี้ยลงไปเลยเนาะก็ลงหลุมไปเลยเพราะว่ายังไงเลือดเราก็เหลืออยู่ดีนะผมลงเพื่อเอาระยะทางเพิ่มเติมเนาะถามว่าไม่ลงได้ไหมก็ไม่ต้องลงก็ได้นะผมจริงๆไม่ต้องลงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าอยากลงไม่อยากลงแต่เนี้ยผมรู้สึกว่าลงลงไปเถอะนะผมเพราะว่าได้ระยะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วเลือดมันก็ค่อนข้างเหลืออยู่แล้ว ก็คือถามว่าน้องมีปัญหาในเรื่องของจังหวะไหมผมมองว่าไม่มีนะน้องก็ยังเล่นได้ค่อนข้างดีนะผมเล่นเป็นผลัดแรกอาจจะเลือดเหลือหน่อยแต่ก็ไม่เป็นปัญหานะผมมองว่าจังหวะแบบเนี้ยก็ดีแล้วนะผมส่วนในการเล่นเป็นผลัดสองเนี่ยก็เล่นเป็นจังหวะเก็บขวดใหญ่สองขวดได้ถ้าสมมติว่า buff มาในแผ่นหน้าเล่นเป็นผลัดแรกอาจจะไม่ได้เด่นแต่ก็อาจจะเด่นในฐานะผลัดสองเล่นเป็นเซตสมบัติฝนดาวตกก็ได้เล่นกับคุกกี้บางตัวอะไรเงี้ยเล่นเป็นผลัดสองให้สับปะรดอะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะมีสิทธิ์โผล่มาเหมือนกันแต่ก็แล้วแต่ด่านด้วยไม่รู้ว่าอัปเดตพรุ่งนี้ที่จะมาถึงเนี่ยจะมีการอัปเดต M-Land หรือเปล่าเพราะว่า M-Land เนี่ยมันอยู่อย่างนี้มาสองรอบแล้วไงปกติเนี่ย M-Land ทุกๆสองสัปดาห์มันจะมีการเปลี่ยนด่านหนึ่งด่านถูกไหมแต่รอบนี้เนี่ยอยู่มาเดือนนึงละมันก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนด่านอะไรนะผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนด่านทุกๆซีซั่นหรือว่าจะเปลี่ยนด่านทุกๆเดือนหรือจะไม่เปลี่ยนเลยจนจบซีซั่นอะไรแบบนี้นะผมก็ต้องรอดูอีกทีแต่โดยรวมก็คือช่วงนี้ด่านก็จะน่าเบื่อหน่อยเพราะว่าด่านให้เล่นจริงๆจังๆก็มีแค่ประมาณสามด่านนะผมสี่ด่านไอ้ด่านที่สี่มันก็ต้องไปไต่ legend ขึ้นไงซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไต่ legend เลยนะผมจะตัดรอบอยู่แล้วพรุ่งนี้ <laughs> ยังเล่นไม่ถึงเลย legend นะผมอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพยายามไปสแปมให้ได้ภายในวันนี้ละกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเอารีวิว เอ็ม สี่ ในบางเซตทำแต้มได้ไงเพราะว่ามีคนขอให้ผมเล่นกันเยอะอยู่นะผมอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปก็ผลัดสองผมใช้เป็นมันฝรั่งเนาะก็พยายามเก็บเยลลี่โดดอะไรให้ได้เยอะๆนะผมก็จบที่เจ็ดร้อยห้าสิบหกล้านนะผมก็แต้มก็ไม่ได้เยอะมากนะก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเนาะอย่างว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้น
เรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง กันกับด่านวิหารวีรบุรุษผู้สูงศักดิ์กันนะผมก็ใน เอ็ม สอง เนี่ยจะใช้สมบัติเป็นทำแต้มล้วนนะก็คือยังใช้เป็นสมบัติคู่เหมือนเดิมก็เป็นตัวของฝนดาวตกกับแอปเปิลนะผมและอีกชิ้นนึงเนี่ยผมเลือกมาเป็นตัวของแคนดี้ดาวตกจรัสแสงนะผม คือแคนดี้ดาวตกเนี่ยมันช่วยสแปมเยลลี่ได้ในระดับหนึ่งไงแล้วก็ตัวน้องไดโนเนี่ยความสามารถในการใช้ skill มันก็พุ่งค่อนข้างเร็วในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้พุ่งไกลอะไรมากไม่ได้พุ่งเร็วมากนะผมแต่ก็สามารถพุ่งได้ตลอดมันก็เลยพอใช้อันนี้คุ้มอยู่แถมผลัดสองแล้วก็ใช้มันฝรั่งด้วยมันก็ support กันระดับหนึ่งนะผมแต่ถ้าจะใช้เป็นสมบัติสแปมเยลลี่ชิ้นอื่นอย่างเช่นพวกเรือดำน้ำจรวดขวดน้ำป๊อปหรือใช้เป็นป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าสมบัติชิ้นไหนที่มันเสกเยลลี่ได้เยอะๆก็คือเหมาะเอามาเล่นคู่กันหมดนะผมคือถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยแต้มก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ต้องใส่เครื่องยนต์ก็สามารถไปถึงขวดเลือดได้แต้ม base ก็เลยจะเยอะขึ้นจากความสามารถของสมบัตินะผม อ่อตัวของไดโนเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงตัว base แต้มน้องเนี่ยถ้าเทียบตามอายุคุกกี้มันก็ตามสภาพนะผมก็คือแต้ม base อะน้องไม่ได้เยอะมากแต่ที่มันทำให้น้องยังอยู่ใน meta ได้ตลอดเนี่ยก็เพราะว่าความสามารถในการเสกเยลลี่ที่ค่อนข้างเยอะจากความสามารถ skill ของน้องนะผมก็คล้ายๆไฮเดนเยียนะก็คือมันอยู่ใน meta ได้ยาวเพราะว่ามันเหมาะกับการเล่นคู่กับสมบัติใน meta นั่นแหละนะผมพอฝนดาวตกเข้ามาเนี่ยมันก็มีช่วงที่น้องเนี่ยค่อนข้างกลับเข้า meta ในฐานะผลัดสองค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวไดโนนะผมเพราะว่ามัน
ค่อนข้าง support กันอะอืมตอนช่วงที่ไดโนดอกไม้น้ำเข้ามาแรกๆเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้องค่อนข้างจะแบบติดหล่มนะคือน้องเนี่ยไม่โหดเลยนะตอนเวลานั้น เพราะว่าน้องเนี่ยแต้ม base ถ้าเทียบกับคุกกี้ในตอนนั้นด้วยกันก็ถือว่าแต้มก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ความสามารถของสมบัติเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ support ตอนนั้นเนี่ยฝนดาวตกยังไม่เข้า มัน buff มาแค่แอปเปิลมาเล่นคู่กัน แล้วด่านมันก็ไม่ได้ support ด้วย มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยถ้าเทียบกับคุกกี้ใน meta นะตอนนั้นก็คือไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แต่พอเวลามันผ่านมาเรื่อยๆ มีฝนดาวตก มีด่าน support เข้ามาอะไรเงี้ย ก็ทำให้เห็นว่าน้องเนี่ยสามารถยืนใน meta ได้ค่อนข้างยาวนานมากนะผมอย่างที่บอกไปก็อารมณ์ไฮเดนเยียอ่าอารมณ์เดียวกันสองตัวนี้ก็จังหวะคล้ายๆกันด้วยนะผมในเรื่องของจังหวะการเล่นเนาะ ก็ทำให้ตัวของน้องไดโนเนี่ยมันเลยยังยืนพื้นใน meta มาได้ค่อนข้างนานอยู่ ยิ่งถ้าเป็นใน Breakout เนี่ยใครปั้นมาไว้ก็คือได้ใช้ยาวๆนะผมคือเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เด่นขนาดนั้น แต่ก็เป็นตัวที่แอบแฝงอยู่ใน meta มาอย่างยาวนาน ต้องพูดว่าเป็น meta ลับๆมาโดยตลอดอะไรแบบนี้นะผมอย่างที่บอกไปเนาะมันอยู่มานานแล้วอะ่ะก็เกินปีแล้วนะสำหรับตัวนี้ อย่างว่าแต้ม base มันก็ถ้าเทียบกับคุกกี้ใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็สู้ไม่ได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะผมแต่ว่าที่แต้มมันจะดูแบบโอเคขึ้นมาหน่อยมันก็นั่นแหละ อย่างที่บอกไปว่ามัน support มาจากสมบัติเป็นหลักนะผมคือ support ไอความสามารถของสมบัตินี่แหละมันช่วย support ให้แต้มเนี่ยมันเยอะขึ้นมาเนาะโอเค ผมจะลงหลุมตรงนี้ไปนะผมคืออย่างที่บอกไปว่าหลุมเนี่ยลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ เพราะว่าไม่ลงเนี่ยก็มีค่าเท่ากันนะผมแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่มันมีด่านโรงเรียนร้างสยองขวัญมะอ่ะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่น้องค่อนข้างเข้า meta ในการเล่นชิงถ้วยด้วยนะเพราะว่าด่านนั้นอะเยลลี่เยอะมันทำให้ตัวของน้องอะสามารถทำแต้มได้เยอะนะถ้าสมมติว่าด่านที่มีเยลลี่เยอะๆกลับเข้ามาอีกอะไรเงี้ยผมมองว่าน้องไดโนดอกไม้น้ำก็มีสิทธิ์กลับเข้า meta เหมือนกัน ก็ต้องรอดูในการ buff ที่จะมาใน patch วันพรุ่งนี้ว่าน้องเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะคือ base แต้มเนี่ยจะโหดแค่ไหน คือสมบัติอะผมคิดว่าคงไม่ buff หรอกเพราะว่าสมบัติที่เล่นคู่กันในปัจจุบันมันก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างดี ลูกโป่งก็ไม่ได้แย่ ยิ่งเอามาเล่นคู่กับฝนดาวตกก็คือช่วยกันได้ค่อนข้างเยอะนะผมแต้มค่อนข้างโอเคเลย หลังๆเนี่ยผมมองว่าก็จะเป็นเรื่องของ base แต้มมากกว่าว่า มันจะทำให้น้องยืนใน meta ไหวไหม ถ้า base แต้ม buff มาอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยผมมองว่าทรงน้องก็อาจจะยังเหมือนเดิม ก็ต้องรอดูคุกกี้ใหม่ที่จะมาพรุ่งนี้ด้วยว่าคุกกี้ใหม่เนี่ยมันเหมาะเล่นเป็นผลัดแรกมากน้อยแค่ไหนสำหรับเจ้าก๋วยเตี๋ยวเส้นยักษ์นะผมอย่างน้องก๋วยเตี๋ยวถ้าสมมติว่าก๋วยเตี๋ยวโหดอะไรเงี้ยน้องไดโนก็อาจจะยังคล้ายๆเดิมก็คืออาจจะไม่ได้โหดยืนพื้นใน meta ขนาดนั้น แต่ก็อาจจะเป็นตัวที่ยังใช้ใน Breakout ได้ยาวๆอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูอีกที เพราะว่ามันมีเรื่องของการอัปเดตเอาที่จะมาในช่วงการอัปเดตวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองเนาะก็เลยค่อนข้างน่าสนใจนะน้องไดโนดอกไม้น้ำเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้ใช้งานค่อนข้างสูงนะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ปรับจังหวะอะไรไปอะไรเงี้ยผมมองว่าก็อาจจะยังใช้งานได้นะยาวๆนะอืมโอเค ก็ skill ปิดท้ายไปนะผมมันฝรั่งเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นผลัดสองที่เหมาะกับน้องที่สุดแล้วเพราะว่ากินระยะได้ไกลนะผมโอเค ก็จบที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเห็นไหมอ่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เลยนะผมด่านนี้ทำแต้มได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันสามารถใช้สมบัติทำแต้มมาช่วยเหลือได้นั่นเอง โอเคเรามาปิดกันที่ เอ็ม สาม กับพื้นที่จัดส่งพิซซ่ากันนะผมคือต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นใน M นี้เนี่ยทำแต้มได้น้อยแบบมากๆเลย เห็นชัดเลยว่าแต้ม base ของน้องน้อยนะผมเพราะว่าใน M นี้เนี่ยเราไม่สามารถใช้เป็นตัวของสมบัติทำแต้มสองชิ้นได้ ก็คือไม่สามารถใช้เป็นเครื่องยนต์ชิ้นเดียวได้ไปถึงขวดเลือดอะไรเงี้ยไปไม่ถึงนะผมต้องเล่นเป็น speed สองชิ้นเนาะก็เลยทำให้แต้มเนี่ย drop มาก แล้วก็ผมไปลองเล่นเป็นลูกโป่งกับฝนดาวตกแล้วปรากฏว่าอืมมันแต้ม base มันไม่ได้ห่างกับตัวของเข็มทิศเลยใน M นี้นะผมเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมีลุงเยอะ ถ้าทำให้การที่มีซูเปอร์แม่เหล็กเนี่ยมันก็เลยพอที่จะทำแต้มได้ดี พอๆกับการที่เล่นเป็นสมบัติสแปมเยลลี่เลยนะผมดังนั้นผมก็เลยใช้เป็นเข็มทิศแทน ก็เลยทำให้น้องไดโนดอกไม้น้ำเนี่ยในด่าน เอ็ม สาม เนี่ยทำแต้มได้ค่อนข้างน้อยจริงๆนะผมผมก็เลยคิดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการปรับด่านเมื่อไหร่ ถ้าสมมุติว่ามันปรับด่านแบบเป็น season ไปเลย ก็จะทำให้ผมมองว่าน้องไดโนก็อาจจะใช้ชีวิตใน meta ยากขึ้นระดับหนึ่งสำหรับในช่วงการอัปเดตเดือนหน้านะผมเพราะว่าด่านที่ผมมองว่าเล่นได้จริงๆก็จะมีแค่ เอ็ม สอง นะ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยช่วงด่านท้ายก็เยลลี่ไม่เยอะเล่นเป็นเซตสแปมเยลลี่ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะแถมผัดสองที่เหมาะเล่นกับน้องที่เป็นสายใส่เยลลี่เหมือนกันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะอืมที่แบบเอามาเล่นคู่แล้วจังหวะเข้ากันอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะแบบพวกไฮเดรนเยียแสงจันทร์อะไรเงี้ยมันก็เอามาเล่นเป็นผัดสองให้น้องไม่ได้ มันก็เลยทำให้ค่อนข้างผมมองว่าแต้มเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูแบบเสียเปรียบนิดนึง ก็เลยต้องรอดูเซตไปอีกทีนะผมถ้าสมมติว่าใน patch หน้าเขาไม่ได้ปรับจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังใช้แล้วยังเหมาะเล่นใช้เซตแบบนี้อยู่ มันก็อย่างที่บอกไปคือมันไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่ามันต้องดูด่านด้วย ถ้าด่านมันเหมาะอะไรเงี้ยมันก็จะทำแต้มได้เยอะ ถ้าด่านมันไม่เหมาะอย่างเงี้ย ด่านมันแบบไม่ไหวไประยะทางขวดเลือดไม่ถึง หรือเล่นเป็นเซตสแปมเยลลี่ไม่เหมาะอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้แต้มของน้องก็ drop ลงไปตามไปด้วยนั่นเองนะผมคืออย่างที่บอกไปน้องไดโนอะแต้ม base ไม่เยอะหรอกมันไปเยอะเพราะว่าความสามารถสมบัตินะผม คือช่วงที่ผ่านมาที่มันโผล่ใน meta มาตลอดก็เพราะว่ามันมีสมบัติช่วยมี buff ด่านช่วยนั่นแหละมันก็เลยค่อนข้างกลับเข้ามาโดดเด่นใน meta บ้างนะผมก็ ไอตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็ยังพยายามไต่ชิงถ้วยอยู่นะผมคือพยายามไต่ให้ขึ้น legend อะแต่ตอนนี้เพิ่งไต่ได้ประมาณ สองพันสามร้อย ถ้วยเองมั้งอยู่ประมาณ master เองนะผมก็จะพยายามไต่ให้ขึ้น legend ให้ได้ก่อนที่มันจะตัดรอบในวันพรุ่งนี้นะอืมเดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปสแปมชิงถ้วยรัวๆนะผม คือเหนื่อยอะเออรู้สึกว่าปรับชิงถ้วยระบบชิงถ้วยมาใหม่อะคืออ่ะจริงๆถ้าไม่ติดว่าต้องไปเล่น เอ็ม สี่ อ่ะผมก็คงไม่ไต่หรอกนะผมเพราะปกติผมก็ไม่ได้ไต่ถ้วยอยู่แล้ว ปกติผมไม่ได้ชอบไต่ถ้วยอยู่แล้วนะผมแต่ว่าพอมันมีเรื่อง เอ็ม สี่ เข้ามาแล้วแบบติดว่าเอ้ยมีคนขอให้รีวิวด่านอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวต้องพยายามไต่ให้ขึ้น legend นะปกติผมเคยขึ้น legend ที่ไหนถ้าใครสังเกตก็จะรู้ว่าผมแทบไม่ขึ้น legend เลยนะผมขึ้นแบบซีซั่นไหนขยันจริงๆอ่ะเออถึงจะไต่ขึ้นแต่ปกติก็คือไม่ขึ้นเลยสำหรับ legend เพราะว่าขี้เกียจนะผม แต่ว่าซีซั่นนี้ก็คือมันมีเรื่องของด่าน เอ็ม สี่ มาด้วยไง เออ ก็เลยแบบนิดนึงนะ แถมช่วงนี้ด่านให้เล่นในชิงถ้วยมันก็น้อยเพราะว่าหนึ่ง land หนึ่งถึงเก้ามันไม่มีด้วยไง อืม พอมันไม่มี land หนึ่งถึงเก้าเหลือแต่ Master Land มันก็วนกันอยู่แค่ สามสี่ ด่านอะไรเงี้ย เล่นจริงก็มีกันแค่ สาม ด่านอย่างที่บอกไป เพราะว่า เอ็ม สี่ มันก็ล็อกให้สำหรับเล่นใน Legend เท่านั้นนะผมผมมองว่าชิงถ้วยมันก็อย่างว่ามันเพิ่งปรับมาเนาะก็คงมีการปรับไปเรื่อยๆนะผมแถมในการอัปเดตพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องของการอัปเดตระบบรางวัลใหม่ด้วย ก็ต้องรอดูอีกที แล้วผมเพิ่งทำคลิปแนะนำ patch ไปไง เออ ก็ซวยไปนะผมก็น่าจะต้องทำใหม่ เพราะว่ามันมีการอัปเดตระบบปรับปรุงรางวัลใหม่ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน patch หน้า <laughs> ก็เพิ่งทำคลิปแนะนำผู้เล่นไปเอง ปรากฏว่าอ่ะโดน dev แกล้งแล้วเนี่ยผมโดน dev แกล้งประจำนะผม คือคือถ้าพรุ่งนี้มันมีตัวอื่นที่ไม่ใช่ไดโนดอกไม้น้ำ buff มาอีกแล้วไม่ได้ลงคลิปนี้ก็คือ dev แกล้งนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่ยอมบอกไงว่าเขาจะปรับอะไรบ้าง <laughs> อ่าโอเค ไม่เป็นไรนะผมก็ skill ปิดท้ายไปเนาะถ้าเป็นในด่านนี้ก็อย่างที่เห็นว่าแต้มมันน้อยจริงๆนะผมก็จบที่ หกร้อยเก้าสิบ ล้านเนาะอย่างว่ามันไม่มีตัวอะไร support เลยนะผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย